สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่อยู่ในเกม Rise of the Tomb Raider กับผม PETCHER เช่นเคย ใน part ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับ แต่ก็มาครึ่งทางแล้ว โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เจคอบได้ขอตัวกลับบ้านก่อน แล้วก็ไปทางที่เหมืองทองแดงนะครับ เพื่อที่จะผ่าน ไปถึงหมู่บ้านให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่ง Lara ก็เท่าที่ผม คิดนะครับ Lara น่าจะ ไปช่วยเจคอบ กระทืบ คอนสแตนตินนะครับโอ้มีกล่องว่ะ เปิดมาได้ไม้สองอัน แล้วก็กราฟิกที่ดู กระตุกชิบหายเลยนะฮะ เพราะว่าที่นี่มัน เอ้ย มี
Overwatch, we have contact with the native in the old sawmill.
มัน
We've wounded her, but it looks like they set traps around the perimeter.
อืม พวกมันกำลัง
I've got one casualty so far.
จัดการ
Doing a sweep.
โอ้โห มันยิงใครกันแน่นะ คนในพื้นที่หรือเปล่านะครับ
Alone again.
โอเค
Jacob's gone ahead.
เจคอบเข้าไปแล้ว
There's something about him that I
แต่ไม่เป็นไร
can't quite put my finger on.
อยู่คนเดียว ได้ ตอนนี้ผมจะใช้
It's strange, but
skill ของอะไรดีเนี่ย
almost comforting.
Survival ดีไหมอันนี้ก็ดี
I can trust him,
ตอนนี้ Lara กำลังพูดถึงเจคอบนะครับว่าจะช่วยดีหรือไม่ไม่ดี
at least for now. But I
ตูตีว่ะ
can't shake a nagging feeling that he knows more than he's letting on.
ตูตี มันก็ดีนะ แต่มันไร้ประโยชน์ อันนี้แล้วกัน ปืนนี่แหละดีสุดละ ใส่กระสุนเร็วขึ้น อ่า รีกระสุน เป้าเล็ง ธนูไม่มีครบ โอเค ก็ part นี้เราก็จะไปหาเจคอบที่หมู่บ้านกันนะครับ โอเค ทางนี้แหละถูกต้อง โอ้ ที่นี่คือที่ไหน เฮ้ย ใครอะ
Don't shoot.
อย่ายิงนะ
I'm with Jacob.
ฉันมากับเจ คอบ
He told us to wait for you, but these bastards found us first.
เจคอบบอก ให้รอเธอ แต่พวก มัน โจมตีพวกเราก่อนน่ะ
Oh God. Are you all right?
นายเป็นอะไรหรือเปล่า
I'll live.
ยังมีชีวิตอยู่
But I need a safe place to rest
ต้องการที่ปลอดภัย
in case the invaders return.
ก่อนที่จะมาที่ นี่อีกครั้งหนึ่ง มันมีถ้ำอยู่
There's a cave across the bridge over there.
ต้องข้ามสะพานข้างหน้านี่แหละ
A wolf den.
แต่ว่ามันเป็นรังหมาป่านะ
They won't look there, but I can't clear it out on my own.
แต่ฉัน เคลียร์ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ ชอบใจเลย
Not like this. If you could kill them,
ถ้าเธอ ฆ่าพวกมันได้
we'll have a safe place to regroup.
ตรงนั้นจะเป็นที่ปลอดภัยที่จะ regroup กันเลย ล่ะ
I might even have something for that pistol of yours.
เดี๋ยว จะใช่อะไรสักอย่างที่เป็นต่อเติมปืนได้ นะ
Can you help us?
จะช่วยพวกเราหรือเปล่า ภารกิจทำลายหมาป่าที่อยู่ในถ้ำนะครับ เพื่อที่จะหาที่พักให้กับพวกของเจคอบนะครับ เราจะทำดีไหมนะ เอาเป็นว่าทำเลยดีกว่านะครับ
Yes, of course.
โอเค เดี๋ยวช่วยนะ
Stay out of sight.
รอที่นี่แหละ
I'll be back.
รอสัญญาณนะ เดี๋ยวกลับมา
Thank you.
ขอบคุณนะ โอเค
Jacob was right about you.
พูดถูกเกี่ยวกับคุณอะไรวะ พูดเรื่องอะไรนะ เฮ้ย มีหนังสือ รัสเซีย
We were fools.
ไม่อ่านไม่ฟัง เดี๋ยวภารกิจหลักเดี๋ยว เอ้ย ภารกิจรองเดี๋ยวผมมาทำนะครับ ขอไปภารกิจหลักก่อน เพราะว่าภารกิจหลักมัน มันก็เยอะอยู่อะ อืมเนี่ยโอ้โห โอ้ยตรงนี้มีร้านค้าครับ ตรงนี้มีร้านค้าร้านค้าเหรียญ อันนี้คือภารกิจเราก็คือไปทำหล่มอ่าอาคารที่เป็นเหมือนถ้ำนะครับ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยกลับมาแล้วกันเพราะว่า ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมเล่นเก่งมากนะครับ อ่ะตรงนี้ ทางนี้คือทางขึ้นนะครับ มีกระสุนปืนตรงนี้ขอเก็บก่อนแล้วกัน ผมจะเลือกใช้ปืน เขาเรียกว่าปืนอะไรวะไอ้ตรงนั้นไปได้อันนี้ก็มีที่เก็บของเพียบเลยเลย สุดยอดปะมันเป็นเกม Open World ไปแล้วแหละเดี๋ยวผมมาเก็บเองทีหลังนะครับ ขอแคสในเรื่องหลักก่อนนะครับ เพราะว่าในเรื่องรองมันไม่มีอะไรมากครับ ดี แอล ซี เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยขอแวะหน่อยนะอันนี้ไม่เคยเปิดเลย มันน่าจะมีของน่าจะเป็นถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเข้าไปเจอ New Update เอ้ย Map Update ขอเปิดหน่อยอ่า เอ้า Into the Darkness อ้าวมีกล่องว่ะ อืมขอเป็นพลาสของ อืมปืนพกว่ะ มีแค่นี้จริงเหรอ อ๋อ โหแต่ยอมจริงๆครับ แหลกมาก เออ คอมไม่ไหวจริงๆครับอัดไปเล่นไปแต่ก็ เน้น ความอยากลงคลิปของผม ลืมเปลี่ยนปืนเป็นปืน sniper นะครับ
Soviet soldiers.
ทหารโซเวียต มีบางอย่างเกิด
Something awful happened here.
ขึ้นที่นี่ โซเวียตนะครับ ค่ายโซเวียตเก่า
I think about Dad every day.
ขอเปลี่ยนปืน
For years, I was so angry with him
ปืนไม่ได้เพราะว่ายัง ไม่มีโอเคช่าง
for losing himself in his work.
มันช่างมันช่างมัน แล้วลาคอบก็บ่นอยู่นั่นแหละครับ ที่นี่คือโซเวียตอันนี้น่าจะเป็น ผู้นำของเขา อ่าทางขึ้นอยู่นู่นอันนี้เผาได้ เอ๊ะ มีตา เฮ้ยขอโทษ
More propaganda.
ออกจากไมค์ เกิน ไป
Work hard to fight cold and hunger.
อืมฮังการี เอาละเปิดประตู ผมหลงตลอดเลยอ่ะภาคลอล่าอ่าภาค Tomb Raider ธรรมดามันมันต้องคลิกเมาส์กลางอ่ะ
Lara,
ลอร่า
are you okay?
โอเคหรือเปล่า
Yes, I'm at the base of the old Soviet mill.
โอเค ฉันจะอยู่ยังอยู่ค่ายเก่าของโซเวียต
I'm making my way to the mine entrance at the top of the facility. Can you meet me there?
I'm on my way.
โอเคอย่าไป อ๋ออยู่ข้างบนอ่านู่นอ่ะอ่าเขาเรียกอะไร factory ปะ โรงงานไหม เออเจคอบบอกให้เราไปนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าผมทำอะไรอยู่ตรงนี้ นะคือมัน
Comrades.
คือมันมีแวะแบบ โอ้ โอ้โห โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแวะแล้วกันมันเยอะมากเลยอะ โอ้แต่ได้สามสิบเฟรมนี่ก็สุดยอดแล้วนะ เล่นได้เล่นได้เล่นลื่นๆเนื้อลื่นๆ วันเสาร์นะครับก็ติดตามเกม The Witcher ของ เพื่อนแสงเพชรผมนะครับนะ ผมให้เขาลงคลิปในช่องผมละ เพราะว่าขี้เกียจทำช่องหลายช่องผมเหนื่อยนะ โอเคไปทางนี้ชัวร์ เพราะมันมีที่บล็อก The Witcher Wild Hunt นะครับ The Witcher สาม Wild Hunt ไปดูกันได้ครับสุดยอด แม่งพูดญี่ปุ่นมาตั้ง สองสาม ปีพูดไทยไม่ชัดเลย อืม โอเค
Cages. Like they were animals.
อืมข้างบนมีเสียง
Negative.
เอาเลยวะ
Even if we did, there's a lot of structural damage from the revolt.
ขอแล้วกันเอาละได้ของดี
Dangerous Empire.
น้ำมันพลาย
Weather and elements have taken their toll.
กับ
So this is where the Soviets
ผ้า เขาเรียกอะไร ผ้า อนามัย
First contact was in one of the mine shafts.
ทำการ คราฟมอ ลโทฟและปลาได้นะโอเค
They shifted all operations to retrieval. But it looks like the revolt came within a week.
ขอ ครับ
Workers finally had enough?
เดี๋ยวนะ
You've seen this place, right?
คราฟไม่ได้เมาส์กลางแม่งพัน
Seems like a safe bet.
พันพังพัง
Let's see if we can find those manifests and join the others.
โอเคตรงนู้น ไปโลดตายสาม
All right, we'll get searching.
triple kill โอ้โอ้ก็จ่าจ่า อ่ะเอาเจ้าโอ้ โอ้ ตกใจอยู่เมื่อกี้มันค้างอะไรวะ เราดิ ก็มาดิครับ ปลาแม่ง อยู่ๆก็ค้างอะไรครับนี่ อืมมันต้องขาปลาว่ะ เฮ้ยกดยากอะไรขนาดนี้ ปลา โอเค โอ้ เมื่อกี้แหลกมากเลยอะไรวะ ไม่น่าไหว โอ้โหทหารโซเวียตตายหมดเลยอะ ตายกองเหมือนเกมมันนั่นเลยอะอะไรวะ Space of the Line อะ แบบโดนนิวเคลียร์ถล่มทีเดียวบึ้มหายหมดเลยอย่างเงี้ย โอ้ยอมจริง ทางไหนวะ ทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวกองทองเต็มว่ะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ อืม ไปทางนู้น ขออนุญาต ตรงนู้นหรือเปล่าวะ น่าจะตรงนู้นนะ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะครับ แต่ในเกมนี่คือหิมะตก โอเค ทางนู้นไปได้แต่ไม่มี ไม่เหมือนจะไม่มีอะไร ผมขอขึ้นทางนี้แล้วกัน น่าจะถูกแล้วนะ เพราะว่า frame rate ก็เริ่มกลับมาละ ลื่นขึ้นละ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้นี้จะขึ้น โอ้ย ตรงนี้มัน lag อะไรวะ อ๋อ lag อาคารของโซเวียตนี่เอง ต้องหันมองอย่างนี้ โอ้ ไม่ไหว ผมขึ้นมาทำไมวะเนี่ย อืม นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว อะ ยังไงวะ ตรงนู้นเหรอ อ่ะ อ๋อ โอเค โอ้ นี่มัน ทาซาน โอ้ อึ๊บ โอ้ พัง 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 อะไรก็เก่าไม่ได้พังทุกอย่างแล้วล่ะครับ สุดยอดไปเลย ก็จะหาทางไปได้ผมก็หลอนไปทางนั้นทำไมก็ไม่รู้ อืม ไปกัน ข้างหลังก็จะมีของนะ แต่คือไม่ไหวว่ะ ตรงนี้มันแหลกมากเลย นั้นมี
Yeah, looks like we found a jackpot up.
อุ้ยมี มีคนอยู่ว่ะ เจอ ละ
Also a artifact. It matches the description of the Soviet intel.
อื ม
Uh, this is where they broke through into the ruins.
ตายแน่นอน
Any sign of the escaped prisoners?
Not sure.
ไปเลย อันนี้ไม่มี โอ้ย อยู่ได้ยังไงเนี่ย ไม่ล้ม ไม่ดน ไม่อะไรเลย สมมติ ตรงนู้นเหมือนทางไปไปได้ อันนี้ก็ไปได้ ไปได้หมดเลย เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะบวกนะ part นี้น่าจะบวกมันเลย ไปหาเจคอบกันครับ ที่ Factory หรือเปล่าวะ ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน อะไรสักอย่าง อ่านไม่ทัน น่าจะ Factory ของโรงงานโซเวียตนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น เอาละ เออ เฮ้ย มีกล่อง โอ้ย lockpick เหรอ ขอแบบแจ่มๆ part ปืนแบบเท่ๆ ว้าว part ปืน มาดูสิ ผมกลัวว่าผมลงไปแล้วผมจะได้บวกเลยเลย เตรียมปืนก่อนแล้วกัน นั่นไงใช่ อ่ะอุ๊ยไม่ทัน ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออ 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 อืม อืม โอ้ยแย่แล้ว โอ้เออ Desert Eagle มันแรงจริง มาเด้มาเด้ เอาไปกินน่ะ อ๋อหมดแล้ว โอ้ไอพวกนี้ นี่อาจมาสู้กับข้ากันเหรอ ผมว่าแล้วมันต้องมีบวกกันแน่ๆเลยไม่น่าจะบวกกันจริงๆซะด้วย เอาว่ะ มาไป ปึ๊บ ขอเก็บกระสุนหน่อยนะขอจิ้มจุ่มหน่อยนะกระสุนเพียบเลยว่ะ โอ้ ตรงนี้ก็มีของ อึ๊บ อึ๊บเอ้ยเสียง เสียงเหรอ เออ ไม่ได้พวกนี้แม่งอันตราย โอเคไม่มี ตรงนี้มีปลดล็อกแบบพลิกล็อก ขอแบบแจ่มๆ พาร์ทธนูได้ไหม โอ้ว่างเปล่า empty ว่ะ โอ้พวกทหารเต็มเลยว่ะซากทหารศพแบบเพียบ อันนี้ลงไปก็ทางเดิมขึ้นไปข้างบน โอเค แต่โดดลงไปนะขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเราลงไปข้างบน เฮ้ยเราเจอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไฟ ไปสไปเดอร์แมนกันครับ โอ้ยหีโอ้ตรงนี้ไง ที่มันแหลกๆอ่ะตรงนี้ไงอ้อ
Lara,
Lara
are you there?
อยู่ไหนเนี่ย
I'm pinned down, Lara. You need to get out.
อ๋อต้องการความช่วยเหลือว่ะ
Jacob!
อยู่ข้างล่าง
Shit.
เวนเอ้ย กูเพิ่ง ขึ้นมาเนี่ย
Got it. That is too easy.
อะไรวะ ทำไมมีเสียงคน มันทำอะไรกันอยู่โอ้ my fucking god
On it.
เอาละ อ๋อเมาส์กลางเป็นอะไรเนี่ย เราจะทำการปา ใส่แบบวงกว้างแบบวงกว้างแบบวงกว้าง วงกว้าง triple kill ไปดิตายหมดเลย โอ้เรียบร้อย ขอดูซิร่างกายคุณมีอะไรหรือเปล่า เผาง่ายติดไฟง่ายจริงๆเลย พก น้ำอะไรกันมา พกโอ้ โอ้ โอ้ เอ้ามันได้ยินแล้ว มาดิมาดิ มา ขอเป็นปืน อะไรละ นี่ไงยิงทะลุ มาดิมาดิมาดิมาโผล่มาให้หมด ยิงทะลุจะตายยังตายยังตายแล้วนะ เอาดิมาเข้ามา เอ เค Sniper อ่ะหมดแล้วเหรอ อะไรวะ หมดเร็วจัง ปลาแม่ง โอ้ ไฟไหม้ อะไรอะไรอะไร มาดิ เออเออเออ ปลาทำไมล่ะระเบิดอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ มีตัวหนึ่งมีกี่ตัวมีตัวหนึ่ง เออเออเออ ยิงยากจังกับปืนเนี่ย เผามัน เผาอะไรล่ะเผาอะไรเผาอะไรเผาอะไรใครให้มึงเผา กูจะเผามึง ขวดนี่ไม่ได้อยากเก็บนะ มา มาให้หมด หมดเลยหมดทั้งกองทัพเลย Lara คอปเก็บหมดทุกคนน่ะ เดี๋ยว เดินผ่านเต็มว่ะ ปึ๊บมันต้องมีคนมันต้องมีคนเฮ้ยตกใจ โอ้ตาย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  เอาดิ มา มาอ่ะอ่ะโอ้ โอ้ ใครมาอีกเนี่ย โอ้โหพี่ แดนโล่
I have visual confirmation.
มาดิ ฆ่ามัน ขอคำสั่งแล้วโอ้โหสอง
Yes, sir.
ตัว
Fan out. We have her surrounded.
อ่ะโอ้โหสามตัว โอ้ยมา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  มาก่อน โอ้ยอ๋อตายเอง เอามันโดนระเบิดตัวเองเอาดิเอาเอาวิ่งเอาเออเอาเอาตายหมด เอา เอา แค่วิ่งรอดเฉยๆแล้วก็ อ๋อ มันมันโง่ไงวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย วิ่งผ่านสองสามรอบ แล้วแม่งก็ระเบิดโดนเพื่อนตัวเองตาย แล้วลงมาตายเองด้วย โอเค ดีดีทำดิ ไปเลยไปช่วยแล้วครับ ไปช่วยแล้วครับ ไปช่วยแล้วครับ เจคอบ อ๋อปามีดอย่างแม่น
We seem to be making a habit of saving each other.
เหมือน ว่าเราจะช่วยกัน ไปช่วยกันมานะ
Thanks.
ขอบคุณ จ้า
I'm glad you're okay.
ดีใจนะที่นายไม่เป็นอะไร
Is that the way through?
นั่นแหละทางที่จะไปต่อ
Yes.
ใช่
There'll be more of them inside.
น่าจะมีพวกมันอีกเยอะเลยข้างในอ่ะ
You don't have to do this.
เธอไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
Can't get rid of me so easily.
อย่าผลัก ไสไล่ส่งฉันก็พอ
I still need some answers.
ต้องการคำตอบซะด้วยลอล่า คอป
And there's no time to waste.
ไม่ต้องรอแล้วล่ะ ไม่มีเวลาให้รอแล้ว จัดไป ตอนนี้เราถึงเหมืองของเขาเรียกว่าอะไรเหมืองทางลับของ
Come on. Better get moving.
โอเค
This path will take us all the way through the mountain.
เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทาง
My people used these ways until the Soviets arrived
ที่จะไปภูเขาได้ ผู้คนเขาขุด
and began digging.
เจาะอะไรสักอย่างสักที่หนึ่งนะครับ
What did they find down here?
หาที่นี่เจอได้ ยังไง
Enough to make them curious.
ไม่รู้สิ
They used machines and explosives to dig deeper.
โอ้เป็นทางที่ทางโซเวียตเขาทำนะครับ
Did quite a lot of damage.
เหมือนจะขุดแบบ ว่าหนีระเบิดต่างๆนานา
Many of the old paths collapsed,
นั้นเนี่ย
but it's safe now.
แต่มัน safe นะ โอ้ดูเสียงแล้วไม่น่า safe เลย
Or it used to be.
โอ้ เหมือนใช้ได้อยู่นะ
That doesn't sound good.
ฟังดูไม่ดีเลยอะ
Trinity must have found the old mining equipment. They're trying to finish what the Soviets started.
พวกเราพยายามที่ จบพวก โซเวียตต่าง
And there's no other way through.
I'm afraid not.
ๆเหมือนกำลังพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพวกโซเวียตกับคนพื้นถิ่นของที่นี่นะครับ
Not anymore. This complicates things.
จะแบบอารมณ์แบบว่ากูเคยบวกกันมานานนะ อะไรประมาณนี้ ควันแฟร์มันจะแม่นี่เหรอวะ
They're gonna bring the whole place down.
อยากออกไปจากที่นี่ แล้ว
Soviets destroyed much of the old paths.
จริงๆก็ไม่อยากอยู่ นะจริงๆอุ้ย
Those machines.
เสียงแบบนี้ไม่ดีแน่ โอ้ เอ้า เจคอบ โอ้หาหาโซเฟียแล้วพูดเรื่อง โอ้ตาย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 โอ้ใครมันระเบิดทางนี้วะไอ้พวกนี้ โอ้ โอ้โอ้ตาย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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไปทางเอ้าโอ้บังคับไปทางนี้ใช่ไหมโอ้ตายตายตายอู้อู้อู้ไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดนึงอ๋อตามหาโซเฟียอ๋อคนเดียวกันคนที่มันมาจะจ่อยิงเรานั่นแหละ ไปที่หมู่บ้านแล้วตามหาโซเฟียครับแล้วพูดเกี่ยวกับเรื่องคอนสแตนตินเอ้ยทรินิตี้
Jacob,
เจคอบเจคอบ
Jacob, are you there? Can you hear me?
ได้ยินเปล่าไม่ได้ยินแน่ๆครับเพราะว่าโดนก้อนหินทับไปแล้วน่าจะยังไม่ตายนะ
This is bad.
โอ้ยกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามเอ่อเดี๋ยวนะขอเคลียร์ไอ้นู่นก่อนอ่ ไม่ได้อะมันมีสามตัวครับสาม ตัว
Now we gotta fix that lift.
เดี๋ยวถ้าเรา ไม่คิดอะไร แล้วเก็บแม่งหมดเลย เอาจริงเราก็ใช้ปืนกลยิงไอ้นี่ก่อน
The elevator's jammed.
ยิงมันติด
Track busted through.
ติดติดแม่งอะติดหัวมึงนี่แหละเอา มึงตายตายตาย โอ้ยนั่น นั่นชุดนั่นชุด ลิฟต์มันติดครับ มันเลยไม่สามารถไปได้นะครับ ลิฟต์ติดนี่ ติดจริงด้วย นั่นไง โอ้โอ้ย
Oh shit. Now what?
ไงต่อทีเนี้ยไม่รู้ว่ะ Lara อ๋อทุบตับทุบตรงนู้นมีของให้เก็บ มีกองขี้หมาแห้ง move เอ้ยทำไมรูปนี้มันสวยจังวะ move object ได้แต่รูปนี้ทำไม Lara คอมันสวยเกินเกินเกินกว่า character จริงๆวะเนี่ย อ่ะผัก ไปผักครับผักแล้วก็ไปชนตรงนู้น อ่าใครไม่กินผักก็ต้องดูครับนี่คือการผลักก้อนหินอ้าว โหคิดว่าผลักก้อนหินที่ไหนได้ขึ้นตรงนี้ แจม อุ้ยมีดว่ะ
This should come in handy.
Combat Knife สวยมีดของทหารว่ะอุ้ย เจ๋งเลยปาดคอปาดทุกอย่างได้ แต่ไม่เป็นไรเราจะมาปาด F ตรงนี้โอเคเราจะมาปาดตรงนี้ จริงๆทำไมเราเอา ที่ตะขอเราเกี่ยวก็ได้นะจริงๆแล้วไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะหรือมันไม่เท่วะ โอ้ตายท่าแปลกเนาะตายท่าเนี้ยแปลกแปลก อ่าตัดทิ้งเป็นโลด อีกสองเส้นตัดให้หมด อีกสองเส้นอะไรวะอีกเส้นหนึ่ง ชึบ อ่ะ ปีน เดี๋ยวนะ นี่ปะ โอ้ถูกต้อง ทางมันเหมือนไปไม่ได้เลยว่ะแต่มันก็ไปได้ว่ะ ทางเนี้ย โอเค ภารกิจของเราคือตอนนี้คือตามหา โซเฟียผู้หญิง คนหนึ่งตั้งแต่ part ที่สามที่เราเจอกันไปต้นเกมเลย นะครับตามหาแล้วบอกเกี่ยวกับ Trinity ว่า เป็นมายังไง
At your earliest.
เขาต้องไปตามหาอะไรเรื่องที่ว่า พวกคอนสแตนตินจะตามไปกระทืบ ที่เมือง
Could this be part of the lost city?
อืม ทางเหมือนแบบไม่ดีเลยอะเอาจริง นั่นไงว่าแล้ว โอเค
Too close.
มันจบละ ถึงแล้วสินะ โอ้โอเคครับ เอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ part หน้านะครับ เราจะไปหาโซเฟียกันแล้วก็พูดเกี่ยวกับการมาของคอนสแตนตินที่จะมาบุกเพื่อที่จะตามหาของศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเค ส่วนเราก็จะตามหาคำตอบของศักดิ์สิทธิ์นั่นทำไมถึงพ่อเราถึงตามหามัน โอเคสำหรับ part นี้ bye ครับ